เออ มัน มันได้ตรงไหนวะพี่ผมจะสู้มันยังไงครับเนี่ยเคยมามาล่ะเนี่ย มาไหมล่ะว้าไหม ไม่ว้าป่ะใส่แน่นอนไม่ว้าใส่เออ เฮ้ยขอลองหนึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะน้องน้อง โอ้โหน้องพี่ มีอย่างเดียวที่จะมาก็คือ นักเล่น นักเล่นเครื่องดนตรี ถือเครื่องดนตรีมามาดิ มาดิ กูตายไปเนี่ยเอาแต่ว่าแต่ว่ากูแรงอยู่ มารอกันเลยไอ้หนุ่มกูมีของพร้อมยกเว้นแค่ทอย CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Amily นะครับ จริงๆคนอ่ามีคนขอเข้ามาว่าสามารถแก้มาจาได้ไหมนะครับ แต่ขอเป็นเดือนแล้วนะ <laughs> ลืมพูดตามตรงว่าลืมนะครับ เอ่อ มัน มันได้ตรงไหนวะ พี่ <laughs> พี่ผมจะสู้มันยังไงครับเนี่ย เอาเอาดีๆมาสู้ได้จริงเหรอครับเนี่ย น่าจะต้องรอเลเวลสี่แล้วถ้างั้น โอเคเพื่อนผู้ชายก็สบายใจครับ <laughs> รอลาด โอ้โหมันแรงขนาดกูลาดไม่ทัน บ้าบอครับ ผมว่าน่าจะรอเลเวลสี่มากกว่าเนาะอืม แต่ผมจะเล่นเป็นสาย damage แล้วก็น่าจะต้องทอย เกมนี้น่าต้องทอยนะครับ ยังไงก็ลองกันดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพอเล่นไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกว่าลำบากตรงไหนนะเออช่วงต้นเกมกลางเกม late game นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน อ่ะฟาร์มไปก่อนครับ กันซีซีไปเลยนี่ไปโจนตีอะไม่รู้ว่ามาจาอยู่ไหนนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะมาจ้ามาจาไทยๆก็มาจ้านะครับ โดดยามไปหนึ่งทีอ่า flicker เตะครับ เรียบร้อย ปั๊มได้สวยแล้วตรงนี้ ไปกันต่อเนื่องครับมังกรแน่นอน อ่าเราขึ้นเป็น Broken Spear นะครับ ถ้ามาจาปกติแล้วเขาจะขึ้นเป็น Frost Guard ใช่ไหมอ่า Broken มันก็เตะไม่ค่อยเข้านะครับ แต่มันก็เตะได้อยู่ จริงๆเราขึ้นขึ้นเป็นเจาะเหลืองดีกว่านะ โอ้ว่าจะ flick ด้วยนะโอ้มือมามาแล้วครับแวนเสีย flicker มีหลังจะมาปิดเป็นเพนครับต้องเล่นกันดีๆเลยตรงนี้ เพนก็น่าจะรอบินอยู่นะครับแต่ว่าไอ้แฮกก็รอจังหวะเมื่อกี้ที่เขาโลไปสองตัวใช่ไหม <laughs> วับเอาไปส่งนิ่มๆมาตรงนี้ นิ่มๆครับดูดเลือดก่อนบินเพื่อนรับไปหนึ่งที สวนนะครับ ดูดเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนใบเตะไม่ได้แต่ว่าหิวแบบนี้เรียบร้อยครับเราก็ตายเหมือนกัน วันนี้ฝนตกก็รักษาตัวเองนะครับ อากาศมันชื้นอากาศมันชื้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาล่ะเนี่ย มาไหมล่ะว้าไหม ไม่ว้าป่ะใส่แน่นอนไม่ว้าใส่เออ เฮ้ยขอลองหนึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะน้องน้อง โอ้โหน้องพี่ ลุมมาตุ้มเลยว่ะ หนึ่งหนึ่งแน่ อ่าโดนโดนเพื่อนผมมาบ้างโดนลมนะ เพื่อน สโลก่อนไต่หนึ่งทีอันไต่มาแล้ว ไอ้ที่ เลือดเราก็ครึ่งหลอดเลือดมันก็ครึ่งหลอดเอ๊ะแปลกๆนะครับ อ่าสำหรับอันติที่ ว่าทำไมเขาบอกว่าแก้มาจากันใช่ไหม อาจจะด้วยความต่อเนื่องนะครับแต่นี่ตายอาจจะด้วยความต่อเนื่องของการทำ damage นะครับเหมือนพวก ดี พี เอส อย่างที่มาจ้าเอ้ยเอมเบอรี่มันเคยแก้นะครับพวก carry ยิง เยอะๆลาวิวอะไรอย่างเงี้ยเออ นานแล้วนะสามสี่ season ได้แล้วมั้ง ที่เอมเบอรี่มันไม่ได้โผล่มาแบบจริงๆจังๆนะครับ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
น่าจะไม่ไม่มานะครับเพราะว่าเขาเห็นเราเต็มตัวเลย มีอย่างเดียวที่จะมาก็คือ นักเล่น นักเล่นเครื่องดนตรี ถือเครื่องดนตรีมามาดิ มาดิ กูตายไปเนี่ยเอาแต่ว่าแต่ว่ากูแรงอยู่กูสวนเลยครับในจังหวะนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรแผ่นหน้ามึงโดน nerf สาวแว่น ขึ้นผิดด้วยเนี่ย สำหรับ rune นะตรงนี้ผมขึ้นเป็น rune เจาะร้อยนะครับไอตัวที่สามารถเล่นใน rank ได้ผมก็จะขึ้น rune ไว้ให้แล้วกันนะครับหรือว่าตัวไหนที่ผมเอาไปทำคอนเทนต์เกรียนเกรียนนะผมจะไม่ได้ขึ้นให้เออก็ฟังกันเอานะฮะ แต่นี้ก็น่าจะขึ้นไว้เรียบร้อย rune เจาะร้อย ไม่ได้ใส่เป็น rune crit นะครับ ผมก็จะขึ้นเป็น Omni Arms ต่อเลยเออถ้าถ้ามียี่สิบหกมาใส่ rune นั้นผมก็อาจจะขึ้นเป็นเคลฟเซนติ ก่อนก็เป็นได้นะครับแล้วแต่เกม วัสีพี่แกได้ดีมาก สู้หนึ่งหนึ่งแม่งแรงชิบหาย <laughs> ดึงมาก่อนเลยตีกูเตะ หลบเหรอ พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ เออ เอ้า มีรถเข้านี่หว่าเออ ก็จะเดินอ้อมซะหน่อย ไม่เป็นไรครับตรงนี้เพื่อนตายหมดละ
In my arsenal.
แยกย้ายครับตรงนี้ฟาร์มเนียนต่อ แล้วเราขึ้นผิดด้วยแล้วก็ขายทิ้งไปครับทารอน ไม่ได้เป็นทารอนนะเมื่อกี้เป็นแค่ชูริเคนนะครับ
Dragon has been
Family above all.
ยืนเฉยๆเลือดเพิ่มขึ้นมานาเด้งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมว่า เดินเดินกลับบงกลับบ้านดีกว่านะครับ แต่ถ้าแบบมีบัฟฟ้าก็เตะ ได้ได้เอาครึ่งหลอดเอาไปครึ่งหลอด แม่มีพลังแฝงเกาะอยู่ครับทำให้ตัวเขาค่อนข้างที่ดูจะอึดอยู่ เรียกรวมตัวเข้ามาแล้วสำหรับเทลนะตั้งตรงนี้กำลังมาช่วยเสริมทัพกับ ยู เอ ที่เดินตัดแม่กลางแม่น้ำตรงนี้
In the shadow.
เดินตัด ยามนี้ก็ล่วงนี่ครับ <laughs> ล่วงนี่ครับล่วงนี่ครับ ไอ้ผีร้าย ไอ้ผีสโลว์ได้ skill หนึ่งเตะครับ ดูปับ <laughs> เอียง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  hitbox มันจะดีกว่านะครับ ไปกันต่อที่ป้อมกลางครับตอนนี้เราล้อทั้งตรงกลางทั้งด้านล่างนะครับ ได้หมดแล้วเหลือแค่ด้านบนครับเราเอาอาจเราก็อาจจะไปทำเลน ด้านบนแทนนะครับ นี่อันนี้เห็นไหมอัตรา critical ผมศูนย์เลยนะครับณตอนนี้ผมขึ้นแค่ Omni Arm ชิ้นเดียวไม่มีอัตรา critical เลย นั่นคือ rune ที่แท้จริงนะครับ rune เวทหรือเปล่าพี่บ้าหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวเรามาขึ้นคีย์กันต่อสำหรับสายนี้ที่มันเป็น rune เจาะร้อยนะครับอย่างที่ผมบอก คือมันจะแรงไปเลยถ้าติดคีหนึ่งทีนะครับเออแลกแลกกันไปอ่ะ ติดคีก็ตายติดคีก็แรงอะไรอย่างงี้
I don't know much,
แต่ถ้าแบบสายคี ที่เป็น rune คีสิบหกนะครับก็
but I know how to kill.
มันจะติดคีง่ายหน่อยเออแต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ประมาณนี้ฮะ แต่ใครชอบคีก็ใส่ไปเลย rune คีสิบหกนะครับเลด สปิริตดาร์คคออะไรก็วานไป แอซิดเนตอะไรก็วานไปชอบตรงไหนครับใส่เลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว In my arsenal.
ทำเลอย่างเดียวตอนนี้ผมรอดึงมาจ้ามาอยู่นะครับ อยากจะงัดอยู่แต่ว่า ไอเทมเขาดูคนดูดูค่อนข้างบางนะครับ ดาบแซดมงกุฎ ไม่ยังไม่มีฟอสการ์ดด้วย
An enemy has been defeated.
<laughs> อ้า ว่าไงกันตอนนี้เตะไปครึ่งหลอดโอ้โหติดคีย์ซะด้วยนะจังหวะนี้ มาเบิ้ลเออ งานเข้าแล้วป่ะโอ้โหคลิปหมดด้วย <laughs> กูโดนเกลียนแม่งเอ้ย โอ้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 น่าจะไม่ไหวว่ะเพื่อน อันนี้ผมเพิ่งเกิดมานะครับแล้วก็เพื่อนก็ล้มหมดอันนี้เราก็มากันแต่ว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ เอาเท่าที่เราไหวไม่ อย่าเตะเฉียงอย่างใครเขาให้เตะตรงๆไปเลย นั่นแน่ครับฟ้าครับเนี่ย ไอ้ไม่มีอ้า อยู่นี่นี่เองอาหารอันโอชา แครี่ที่เราเตะไป เอาสะบัดกันติกีซะด้วย ยีไปคนละทีครับ แม่ ยังไม่ได้เข้าแอปเป่าตังเลยครับผมจ่ายคนละครึ่งพีคนละที อย่าลืมนะครับอ่า ผมเล่นเอเวอรี่วันที่สามสิบนี้เลยพรุ่งนี้อย่าลืมไปลงทะเบียนใครที่อยากจะแบบไปทงไปเที่ยวนะเห็นบอกว่าพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับแปดโมงตามข่าวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนหรือเปล่า นะ
Live in the sun
<laughs>
or die in the shadows.
คุณบอกคุณพ่อแม่ ลงหน่อยครับป้าป๋าลงหาสักครึ่งนึงเออ ผมทำอะไรผมก็อยู่บ้านเหมือนเดิมครับผมแค่อ่านข่าวเฉยอุ้ย เชื่อถ้ากูสวนมันก็มีเพื่อนมาว่ะ
They won't know.
กูขอให้มึงโดน nerf ไอ้แอนเน็ต ไอ้เวน
Then.
เริ่มแล้วนะครับ น่าถึงโซนของมาจ้าที่เถื่อนๆแล้วนี่ late game ผมว่า น่าจะไม่ไหวแล้วว่ะช่วงต้นประมาณกลางๆนิดๆพอได้อยู่ประมาณ late อะ ชั้นเชิงที่ skill หนึ่งมันหลบเราได้ ulti มันหลบเราได้ถ้าเราพลาด skill เดียวก็คือแพ้เลย
How to kill.
ประมาณนี้ครับ หรือถามว่าแก้ได้ไหม ได้แค่ช่วงต้นๆกับถึงกลาง late ผมว่าโดน late ผมว่าโดนนะครับ ถ้า skill play แบบ สูงๆเลยอ่ะคือมาจ้ามันค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้มันมีชั้นมีเชิงกันอยู่แล้ว
Hate and love are weapons in my arsenal.
เออ แล้วแรงไม่สูงมากได้ครับ แรงไม่สูงมากได้เลยครับ แต่ถ้าเอาความพูดกันตรงๆ late ไม่ไหว late ไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าบอกนะมันหนึ่งมันหนึ่งห้านะข้างล่างอ่ะ เฮ้ย อ๋อมีโตโร่มีโตโร่ เอาอย่างนี้ผมเอาให้เลย carry ตัวเดียว ไม่ทำเป็นจะออกแต่ว่ากูเตะคนพอป้อม ป้อมพร้อมคนไปเลย
Defeated an enemy.
อ้าวเรื่อง มาเดี๋ยวผมจะหา มาจ้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
My burden is my strength.
เดี๋ยวผมขอลองเอาดาบแดงขึ้นมาก่อน พวกทอยด้วยทอยก็ยังไม่ได้ออกนะเออสำหรับสายเอเวอรี่มันก็น่าจะประมาณนี้ถ้าเล่นเป็นสายถึกๆนะครับ ดาบแดงมามาแล้วเหลือทอย ก็น่าจะปิดหลักสูตร เดี๋ยวต้องหาสิบห้าทีแยกดันแน่นอนไม่ต้องห่วงมาจ้ามันมาแน่นอนนะครับ
Sun. ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
เอาละเดี๋ยวผมจะลองวัดเลย late game นี่ด้านบนนี่ครับ offlane มันจะมาทำนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แสดงว่า เหมือนจะไปลายข้างหน้านะ เหมือนจะไม่เข้าป่านะครับเรื่องมาฟ้าโอ้คลิปเกิดตอนนี้พอดี
I don't know much.
มาลองกันเลยไอ้หนุ่มกูมีของพร้อม ยกเป็นแค่ทอยจะเป็นครึ่งหนึ่งกูตาม ยังไงเออไม่สวนแบบนี้โดนเลยครับ
An enemy has been defeated.
แม่ กีฬาแม่งรัดเก่งชิบหายเลยว่ะ แล้วไม่กูล้วนๆครึ่งหลอดครึ่งหลอด
An ally has been defeated.
กว่าๆกูล้วนๆ
An ally has been defeated.
แต่เมื่อกี้อาจจะมีเพราะว่าคีร่ามันมาด้วยนะครับ
An enemy has been defeated.
เอ่อเจ้าตัวของมาจามันก็ไม่กล้าสวน อันนี้ผมไม่รู้นะ จริงๆจริงๆถ้าเห็นถ้าเห็นผมเดี๋ยวผมว่าเขาสวนนะครับ แต่อาจจะตกใจด้วยเรื่องมันครึ่งหลอดไปแล้ว เออ ตอนแรกเราโดนดักไง ที่พูดถึงเรื่องคนละครึ่งอยู่แม่งกูโดนดักกูงงเลย กูดักบ้างเอางงบ้าง นี่มาแล้วทอยเต็มสูบ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
มาถึง God Slayer กันแล้วนะครับณตรงนี้โอ้ กำลังดูพวก Pro League ที่เขาเล่นกันเลยนะครับ คือดึงก๊อตกันอย่างเมามันเลยครับ ไม่มั่นใจก็คือไม่เปิด ขนาดครบห้านะครับ ก็ยังชั้นเชิงแบบโคตรนานนะ หลายนาทีเลยนะครับ เราก็ไม่เปิดบ้าง ถ้าสังเกตพวก Dark Slayer นะครับ ก็จะไปทำเลน กันซะส่วนมาก ยิ่งเป็นตัวชนะทางนะ ครับคือดันสูงเลย
Live in the sun or die in the shadows.
กลับมาดันเลนก่อนนะครับ สมมตินะ สมมติ มาจ้าไปล่าง ถ้ามีคนมาเอาเราก็ได้ น่าจะสองนะครับ พวกเพอะไรเงี้ยไม่ไหวกับเราแล้ว เรากด ulti มีทอยด้วยนะครับ
My burden is my strength.
เพนสายแรงซะด้วย ไม่ออกฟอร์สการ์ดนะครับ โดน กลางแถวนี้เลยครับ โอ้ โอ้มึงหลบพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ my god น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เว็บเราสวย
Family above.
โอเค อย่างนี้เราก็แยกเลยครับ ประมาณนี้นะ ผมถือว่า ได้สัมผัสแล้ว late game ยังไงก็ไม่ไหวนะครับ ถ้าสู้กันตามตรง มาจ้ามหลบสัก skill หนึ่ง แล้วก็สมมติว่าบางทีเราอาจจะไม่มี flicker ตามนะฮะ แพ้
ลองลองแบบขึ้นไปประมาณห้าสิบหกสิบแพ้นะครับ ห้าสิบหกสิบดาวแพ้เชื่อผม
I don't know much, but I know how to kill.
รอสับเลยอ่ะ <laughs> วิมาดินี่อัติเลยไม่งกครับในจังหวะนี้ flicker หรือเปล่าฮ่ามาทางซ้ายพิซานกระสับของมีการจับ ทำไมกูไม่ได้มาจ้าเลยวะน้อง มึงก็แรงก็มึงก็ลาเก่งเหลือเกินนะกูว่ากูก็แรงแล้วนะ หรือจะให้กูออกแบบดาบแดงอีกสักเล่ม ตังกูพอเนี่ยกูขายทอยทิ้งแม่งเลย หลายทีละ หลาย คอเย้ โอ้โหหมดครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรีวิวให้ ดู ว่าจังหวะพลาดที่เราโดนดักก็มีนะแล้วผมเตะเหมือนรู้สึกว่าจะ skill สองไม่โดนก็คือ damage หายเยอะเลยนะครับเออผมว่าถ้าพลาดทีเดียวก็เหลืองกับมาจ้าเลยนะประมาณนี้สำหรับเอมิลี่สู้กับมาจ้านะครับ rank สู งๆไม่ไหวอย่างแน่นอนนะครับ
What is my target?
rank ต้นๆ rank กลางๆถือว่าพอไปวัดไปวาสู้ได้นะครับผมด้วย ulti ของเขานั่นเองก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า